สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาอยู่กับเฮาสองคนอีกคือเก่า
แม่นค่ะ
มื้อนี้เอื้อยสิมาเว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋ง เรื่องดีๆ น่าภูมิใจน่าแบบ
อืม
ฟังแล้วแบบมันตรงกับชีวิตของน้องทุกอย่างเลย
ค่ะ
แล้วอันนี้ก็คือแบบแฟนคลับสาวคำพลอยเอามาเซอร์ไพรส์น้องฮอดบ้าน
อืม
ล่าสุดนี่ไอช่องใหญ่เพิ่นได้ลงเนาะแอดมินบ่าวคำหลวงน่ะเป็นคนถ่ายเป็นคนหยังลง
ค่ะ อืม ของสาวน้อย
แม่นนั่นแหละเฮาก็ไปเห็นมาอุ้ยพอเฮาไปอ่านไปฟังนี่แบบมันตรงกับชีวิตน้องทุกอย่างเลยแล้วหนึ่งในนั้นก็แบบว่าในข้อความนั้นแบบน้องอ่ะเหมือนนางฟ้าบนสวรรค์ลงมาโปรดลงมาแบบอันนี้แล้วก็เฮ็ดให้คนแบบใครทำข่าวหรือว่าใครอะไรเกี่ยวกับน้องพูดถึงเรื่องน้อง
ค่ะ อืม
หรือว่าไปทำอะไรแบบมันเหมือนมีพลังพิเศษเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งนะมีพรวิเศษพลังพิเศษแล้วก็ทำให้คนรักคนหลงในตัวน้องจังสันแหละน้องพลอย
อืม ค่ะ อืม
เฮาไปเห็นมาแบบป๊าดเฮาจนขนลุกแม่
กะสุดยอดค่ะ คนแต่งเพิ่นก็เก่งแรง
แม่นขนลุกแล้วแม่คนนี้แบบก็มาเซอร์ไพรส์แบบผู้นี้เพิ่นก็เป็นแฟนคลับตัวจริงตัวยงที่เอ็นดูแล้วก็รัก
ค่ะ
แล้วก็ตามน้องอิงไปทุกท
อืม ซัปพอร์ตี่ดีมากแม่คนนี้
แล้วล่าสุดเพิ่นก็ไปเซอร์ไพรส์น้องแบบโหเซอร์ไพรส์แบบอลังการมากพี่น้อง
ค่ะ
เซอร์ไพรส์แบบคนได้ฟังนำนี่ก็ขนลุกเลยพี่น้อง
แม่น อ่าน
เดี๋ยวเฮาสิอ่านให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นป้ายบักใหญ่นะมึงเด้อมึงเด้อสิเอาป้ายให้เบิ่งก่อนเด้อเซอร์ไพรส์
อืม
เหมือนของขวัญที่ล้ำค่ามากของขวัญชิ้น่นี้แบบป้ายใหญ่แห้งนี่ฮอดบ้านน้องอิงนี่
ใช
ตอนนี้คณะแฟนคลับ
อืม
คณะทัวร์คณะอุ้ยตอนนี้ไปรออยู่บ้านน้องอิงเพราะว่าเรื่องนี้มีงานดีเฮามาอ่านนี่ก่อนเนาะเรามาอ่านชิ้นสำคัญของขวัญชิ้นสำคัญที่แฟนคลับนำไปเซอร์ไพรส์น้องอิงนะคะอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
อ๋อค่ะ
พลังแห่งศรัทธา ขวัญใจมหาชน
อืม
รัตนาพรหอมหวน เป็นคนที่ดี เป็นคนดีที่น่ารักประจักษ์จิตสู้ชีวิตไม่สะท้านผ่านขวากหนาม
อืม
เป็นต้นแบบเยาวชนอย่างงดงาม ทั่วเขตคามตามติดชีวิตเธอ ความงดงามจากน้ำใจนั้นเป็นหนึ่ง ไมตรีถึงซึ่งผู้อื่นอยู่เสมอ คอยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แด่มิตรเกอ
อืม
ใครพบเจอใครอยู่ใกล้ ได้สิ่งดีเธอถึงเรื่องน้ำใจนี้สูงค่าเธอถือเรื่องน้ำใจนี้สูงค่า ให้พึ่งพารู้ตระหนักรักศักดิ์ศรี บริสุทธิ์และจริงใจนั้นมากมี แบ่งปันนี้คนรอบข้างไม่ร้างรา มักอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ เคารพไหว้เชื่อฟัง มิมุสา ความซื่อใสมีให้ทุกๆครา ปลื้มปิติทั่วหน้าจากทุกคน รับผิดชอบสูงทุกเมื่อเชื่อสนิท มีความคิดใจกว้างสร้างกุศล ใครๆรักมิหลงลืมปลื้มกมล ในตัวตนจิตการุณหนุนเนืองนำ หนุนเนืองนำ ชอบสงเคราะห์ช่วยเหลือ ช่วยเหลือแลเจือจาน ให้อาหารคนยากได้อิ่มหนำ ยื่นรางวัลเพื่อนร่วมงานเป็นประจำ เป็นภาพซ้ำย้ำต้นทุนบุญนำพา ดั่งนางฟ้าจากสวรรค์นั้นมาเกิด สะสมคนทั่วหล้า อันนี้เอาอ่านใหม่เนาะ ดั่งนางฟ้าจากสวรรค์นั้นมาเกิด จิตล้ำเลิศบุญเก่ามากยากจักหา เสน่ห์งามจากภายในใช่มนตรา สะกดคนทั่วหล้าและแฟนเพลง พลังเสียงที่มั่นคงส่งความสุข คอยปลอบปลุกลืมเรื่องทุกข์ที่ข่มเหง แสนไพเราะเสนาะใสในเสียงเพลง กล่อมบรรเลงเพลงหอบฝันกั้นน้ำตา ศิลปินอัจฉริยะ ณ อุ๋งอิ๋ง มิหยุดนิ่งพัฒนาไปไร้กังขา มุ่งมั่นเพียรขยันนั้นนำพา เพลงออกมาแต่ละคราจึงน่าฟัง กตัญญูรู้คุณประจักษ์แจ้ง กระแสแรงสร้างความดีมิลืมหลัง ชื่อเสียงลือเกริกก้องหมอลำดัง คือพลังแห่งศรัทธามหาชน
โอ้ย ตบมือสวดๆ
เพิ่นคือ
ให้
ตบมือให้อัน
ผู้แต่ง
ผู้แต่งเนาะ ให้ผู้แต่ง ให้แม่ยก ไอ้แฟนคลับ ค่ะ เขาเรียกแฟนคลับที่มาเซอร์ไพรส์น้องในครั้งนี้แบบ
ป๊าด
น้องพลอยแต่งจากชีวิตจริงน้องอิ๋งเลย น้องอิ๋งเป็นแบบนี้เลย ตัวตนที่แท้จริงน้องเป็นคนอย่างนี้ น้องเป็นคนที่น่ารักอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ ไปมาลาไหว้ ก็คือต่อแฟนคลับทุกคน ใครจะมาขอถ่ายรูปน้องก็คือไหว้สวัสดีทุกคนเลย ค่ะ จำไม่ได้หรือจำได้แบบไม่สนิทหรือสนิทน้องจะไหว้ทุกคนเลย น้องจะเป็นคนน่ารักน่าเอ็นดู
ค่ะ
แล้วทีนี้เอื้อเฟื้อต่อทีมแบบร่วมงานด้วยกันนะ เห็นไหมน่ะ
สังเกตเห็นแต่ละคลิปที่เพิ่นถ่ายลงทางอันสาวน้อยเนาะ
แม่น ทีมงานเพิ่นนั่นถ่ายอยู่แล้วแหละพี่น้อง
ค่ะ
เห็นถ่ายกันทุกคนอยู่แล้ว แล้วเฮาก็เห็นความน่ารักความโมเมนต์ของน้อง น้องก็สิไปหยอกไปเล่นนำทุกคน แล้วแบบว่า บ่ได้ว่า อ่ะ ข้อยดังแล้ว ข้อยสิเฮ็ดโตแบบหยิ่ง บ่แม่นเลยกับ
ข้อยสิอยู่ผู้เดียวได้จั่งซี้ บ่เคย บ่เคยเห็น บ่เคยมีค่ะ
น้องนี่ก็คือเป็นที่น่ารักของทุกคนในวงเลย เป็นตัวแบบตัวเด่น ตัวคือความน่ารัก ความดี ความอะไรแบบเว้าออกมาได้เต็มปากแหมพี่น้อง ที่เฮาเห็นมานี่เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ไม่ว่าอันนี้แบบแต่งมาแบบ อุ้ย ตรงเลย บ่ว่าสิเจอดรามงดราม่า เจอคนข่มเหง เจออีหยังน้องก็ผ่านมาเบิดเนาะ
ค่ะ
น้องก็สู้มาได้ น้องก็ผ่านมาได้ เพราะว่าน้องมีกำลังใจที่ดี น้องมีพ่อๆ แม่ๆ FC ตัวสาวคำพลอย
ที่คอยซัพพอร์ต
ที่คอยซัพพอร์ต สนับสนุน ให้กำลังใจอยู่ตลอด
ค่ะ
แล้วก็เป็นเกราะป้องกัน คอยแบบว่า คอย คือไปเห็นคอมเมนต์อะไรไม่ดี เหมือนที่เราอ่านเมื่อวานไง แล้วพ่อๆ แม่ๆ FC ก็เป็นแบบไปแก้หรือว่าไปแบบไปว่าคนนั้น ว่าอธิบาย
ไปชี้แจงให้
ไปชี้แจง ชัดเจน ใช่ ไปแบบบ่ให้คนมาว่าน้องได้นะ ไม่ให้คนมาว่าเสียหายนะสาวคำพลอย
ค่ะ เปิดคอมเมนต์
นี่แหละ
เปิดคอมเมนต์
เปิดคอมเมนต์ FC ว่ายังไงบ้าง สาวคำพลอย
พี่น้องคะ คือมีหลายคอมเมนต์แฮง
เฮาสิยกตัวอย่างบ่กี่คอมเมนต์เนาะ
เอาคอมเมนต์ที่แบบ
แม่น
สุดๆ
แฟนคลับนี่ อู้ย แต่ละคนได้ยินแบบบางคนก็ยังไม่เห็นเนาะ คลิปนี้ เพราะว่าทางวงสาวน้อยเขานะ ช่องใหญ่ของเขา เขาจะลงเรื่อยๆ เลย
ค่ะ
ตลอดแบบติดๆ ติดๆ กันเนาะ จะมีคลิปใดแน่เนาะ บัดนี้พอเฮาไปเห็นคลิปนี้ เฮาก็อยากยกมาให้พี่น้องเบิ่งแบบความดีใจความภูมิใจเนาะ ที่แบบ FC ได้ฟังคลิปนี้แล้ว ได้ฟังกลอนนี้ บางคนกะ นี่แหละค่ะพี่น้องก็เลยมาอ่านให้ฟัง เดี๋ยวเฮามาเปิดคอมเมนต์น่ารักของ FC ที่ไปคอมเมนต์สำหรับของเซอร์ไพรส์สิ่งนี้เนาะ
ค่ะ
FC บอกว่าอย่างนี้ ยอมรับเลยบทกลอนนี้กินใจมากๆ ครับ ถ้าไม่ใช่ FC อีหล่าตัวจริง คงแต่งไม่ได้ขนาดนี้ สุดยอดมากครับ ยกให้คุณแม่เลย เพิ่นว่า ถ้าไม่ใช่ FC ตัวจริงจะไม่รู้จักนิสัย
ใช่
ตั้งแต่แรกๆ ที่
จะมาแต่งได้ยาวขนาดนี้ โอ้ย อ่านบ่แม่นจะจักนาที
นั่นแหละ
อ่านยาวแฮง
ออนซอน เพิ่นว่าออนซอนนำน้ำใจของทุกคนที่ให้การสนับสนุนอีหล่า ภูมิใจมากที่สนับสนุนไม่ผิดคนจริงๆ เพิ่นว่า
ค่ะ
คุณแต่งกลอนได้ล้ำเลิศประเสริฐศรี เพิ่นว่าบทกลอนนี้ฟังแล้วน้ำตาไหล ว่าซั่น แล้วส่วนมากก็บอกฟังแล้วน้ำตาไหลครับ กลอนนี้มันซึ้งจริงๆ ค่ะ แต่งกลอนได้ล้ำเลิศประเสริฐ คนนี้ก็บอก สนับสนุนอีหล่า เจ้านางเมืองศรีราชินีลำเพลินจ้า เพิ่นว่า ยอมใจคนแต่งเลยครับ แต่งได้ตรงกับน้องมากๆ ถูกต้อง กลอนนี้ทรงคุณค่าตรงตามตัวตนของน้อง ข้อยได้อ่านน้ำตาสิไหล เพิ่นว่านี่ คนนี้เพิ่นได้อ่าน บางคนเพิ่นก็ได้ยินจาก ได้ฟังจากแอดมินเพิ่นเนาะแอดมินเพิ่นแล้ว
ค่ะ
บาดนี้ก็มาฟังจากช่องเฮา เห็นบ่ ตรงทุกอย่างค่ะ บทกลอนนี้ดีมาก ต้องอ่านหลายๆ รอบก็จะคล่อง เพิ่นว่าพอดี แอดมินเพิ่นไปถ่ายใหม่ๆ เพิ่นกะยังอ่านบ่คล่องนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เฮากะโตนแน่บ่โตนแน่เนาะ แต่ว่าเฮาฮู้เลยว่ามันหมายความว่ายังไง แล้วก็มันตรงกับตัวน้องทุกอย่าง
ทุกบรรทัดคือสื่อ
แม่น
สื่อออกมาได้ชัดเจนค่ะ
ใช่ บทกลอนเพราะมาก อยากให้คนท่องดีๆ มาอ่านให้ฟังเด้ เพิ่นว่า บางคนเพิ่นก็แบบอยากเห็นชัดๆ เนาะ เพราะว่าเขาถ่ายคลิปมาเขายังไม่ได้แบบว่าเอาแบบชัดๆ มาไง บางคนก็เห็นไม่ชัด นี่แหละ สาธุคุณแม่เอาใจเจ้านางน้อย สุดยอด ซูมๆ เข้าไปถึงตัวหนังสือหน่อยครับ เพิ่นว่า แอดมินอ่านธรรมดาน่าจะรู้เรื่องกว่าครับ อันนี้เพิ่นกะ อันนี้แต่ว่ากลอนนั่นก็คือแบบ โอ้โห ซึ้งกินใจตรงกับน้องมาก
ค่ะ
<laughs>
สุดยอด ยอมรับ อีหลีแฟนคลับ
ยอมรับ ทุกคนก็คือยอมรับกลอนนี้แบบว่าได้ดีมาก ฟังแล้วขนลุก ผู้นี้ว่า อยากให้พ่อยุทธเอาไปอ่านบนเวทีเด้ ว่าซั่น เอ้ย ว่าต้องอ่านแน่นอน
ค่ะ
ต้องแบบ
แบบคือจั่งเปิดโตเนาะ เปิดโตอุ๋งอิ๋ง แล้วก็อ่านกลอน
เอาบทกลอนนี้ อุ้ย ถ้าเอา FC ผู้นี้ว่า ถ้าเอาบทกลอนนี้มาแปลงเป็นเพลงคือสิปังคัก ว่าซั่น อุ้ย ว่าแต่เฮ็ดอีหยังน้องอุ๋งอิ๋งนะ ว่าแต่ขยับไปไสมาไสนี่ ก็คือแบบในชีวิตน้องก็คือแบบมันดีขึ้นมาเรื่อยๆ ดีไม่ว่าจะไปทางไหนนะ บ่ว่าจะไปทางอะไรนะ ตอนแรกนั้นที่ช่วงปิดวงน้องไปลำอยู่ในรับเชิญร้องเพลงในห้องอาหาร ช่วง
ใช่ไป
ช่วง เขาปิดวงใหญ่เนาะ
ร้านอาหาร ร้านอาหาร ผับประมาณนี้ค่ะ
แม่นๆ นั่นแหละ กะปัง เพราะเป็นพรีเซนเตอร์กะปังเนาะ ออกรายการออกอีหยังจั่งซี้ ก็คือสื่อส่วนใหญ่จะให้การ คืออะไร เขาให้การแบบสนใจเป็นพิเศษ เขาสนใจ
ทำอะไรก็เป็นกระแสพี่น้องคะ เพราะว่ามีฐานแฟนคลับหลายมากๆ
กระแสน้องนี่ก็คือ ค่ะ กระแสดีนะคะพี่น้อง กระแสดี เพราะว่าเรื่องกระแสลบมันก็มีเล็กน้อยเอง แต่ไม่เป็นอุปสรรคกับน้องแล้ว เพราะว่าน้องอยู่ในวงการนี้ก็คือบ่แม่นสิฮอดปีแล้วบ่ เดือนหน้ากุมภาบ่ ช่วงนั้นบ่
ประมาณนั้นแหละค่ะ เกือบแล้วล่ะ
นั่นแหละ เพราะว่าน้องอยู่กับสาวน้อยมานี่ก็คือเหมือนว่าเจอร้อยแปดปัญหาสารพัดปัญหา
อีหลีพี่น้องคะ มีเกือบซุมื้อดราม่า
แม่นค่ะ แม่นว่าเฮาอันนี้เนาะ หามาเนาะ นั่นแหละ โอ้ย อุ๋งอิ๋ง FC อุ๋งอิ๋งเยอะมากพี่น้อง ถ้าอ่านน่ะบ่จบค่ะพี่น้อง
ค่ะ
เอาเป็นว่าเฮากะ เดี๋ยวเฮาจะไปเว้าเรื่องใหม่ เพราะว่าเอื้อยไปเห็นอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้แบบน่าขนลุกมาก แล้วก็สาธุนำอีหลี เดี๋ยวต่อจากคลิปนี้สาวคำพลอย เดี๋ยว
ค่ะ
เอื้อยสิพาเจ้าไปเว้าข่าวนี่ อ่ะ เป็นว่าเฮาสองคนไปต่อคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ